ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ค่ะ แขกจะบอกว่าทุกทฤษฎีสรุปปั๊บแล้วจะสรุปเลยว่าเราใช้ยังไงแขกจะบอกว่าแขกไปอ่านเจอวิจัยอันหนึ่งของพังงาเช้าวันนี้มีพังงาด้วยนี่ใช่ไหม พังงาค่ะใช้ทฤษฎีนี้นะ ในการไปใช้กับผู้สูงอายุในการจัดคอร์สการดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ แล้วผลสัมฤทธิ์ของการวิจัยบอกเลยว่าเขาตาม4ขั้นตอนนี้แล้วผู้สูงอายุมีความดันโลหิตลดลง ค่าดัชนีมวลกายเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าตัวเลขลดลงคือผอมลงนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นใช้ทฤษฎีนี้อย่างเดียวเลยนะทฤษฎีการรับรู้ความสามารถของตนถ้าใครอยู่พังงาไปแวะถามเขาหน่อยนะ ว่าไอ้เขาทำกับใครยังไงอะไรเงี้ยแค่ไปอ่านนี้อ่านวิจัยมาก็ดูน่าสนใจดูน่าสนใจคือใช้ทฤษฎีนี้เลยค่ะการเสริมสมรรถนะแห่งตนหรือการรับรู้ความสามารถตนเองเนี่ยค่ะ self efficacy ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงถามว่าเสี่ยงเราดูจากไหน คนที่มีความดันสูงมากกว่า130 90 140 90เนี่ย โดยที่ยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยหรือยังไม่ได้ให้ยาโรคความดันโลหิตสูงนะคะถือเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด เขาก็เอากลุ่มนี้มานั่งรองรวมกันแล้วทำ4ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ1คือสร้างสัมพันธภาพก่อนเนาะระหว่างตัวคนให้ความรู้กับตัวผู้สูงอายุเพราะเราบอกเราเรียนรู้มาจากทฤษฎีก่อนๆแล้วเราบอกว่าสัมพันธภาพระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนน่ะมีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นสร้างสัมพันธภาพเดี๋ยวการออกแบบสัมพันธภาพคุณครูเชื่อว่ามีความสามารถด้านนั้นหากันค่ะหรือใครอยากได้ข้อมูลชัดๆส่งคำถามมาได้นะคะเดี๋ยวแขกส่งให้ ขั้นที่ตอนที่2ค่ะ บอกเลยใช่ไหมว่าอันที่2เขาบอกว่าบอกเลยว่าผู้สูงอายุที่ทำได้ดีหรือ peer นะคะ peer support เนี่ย มีอิทธิพลเขาเลยเอานี้เอาคนต้นแบบค่ะเอาคนต้นแบบที่ทำได้ดีแล้วเนี่ยมาคุยให้ฟังว่าทำยังไงเจอปัญหาอะไรประสบความสำเร็จแบบไหนค่ะนี่ทำขั้นตอนที่3ค่ะเรื่องชักจูงสู่ความสำเร็จก็คือเขาเอาผู้วิจัยที่มีความรู้เรื่องนั้นๆน่ะ มา บอกข้อมูลใหม่ๆบอกทางเลือกให้ผู้สูงอายุเลือกไปใช้ค่ะ และอันสุดท้ายค่ะมีการ ให้รางวัลมีการกล่าวชมเชยมีการชื่นชมไปรายบุคคลเป็นรายกลุ่มเขาบอกเลยแค่ทำ4ขั้นตอนเนี้ยนะผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาค่ะ คนในกลุ่มที่เรียนรู้เนี่ยความดันลดเลยนะ ผอมลงค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นดูเป็นความสามารถของครูกศนไงไม่รู้นะแขกมองว่าอิงทฤษฎีสักอันหนึ่งค่ะแล้วเอาไปเลือกใช้ แขกพอพูดถึงเรื่องการกล่าวชื่นชมแขกเลยแถมเรื่องอันหนึ่ง เทคนิคค่ะการกล่าวชื่นชมแขกไม่ใช้คำว่าชมเชย ถามว่าคุณครูคะโอ้วันนี้แต่งใส่กระโปรงสวยจังเลยอะไรเงี้ยเรียกชมเชยค่ะ ชมเชยมักไม่ค่อยกระตุ้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ แต่การชื่นชมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า encouragement เนี่ย เป็นการชื่นชมแบบให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือคงของพฤติกรรมดีๆนั้นไว้ เป็นการพูดเพื่อเสริมพลังใจและสร้างแรงจูงใจค่ะ หน้าตามันเป็นแบบไหน อันที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องชัดๆค่ะชัดนะสั้นๆและดูจริงใจด้วยนะ ถ้าจะบอกว่าโอ้ยด้วยบุคลิกแขกแล้วถามว่าโอ้ย คุณป้าคะสวยจังเลยก็ดูไม่แม็กดูไม่ใช่แขกนะดูไม่ใช่แขกควรจะเป็นเราด้วยนะคะหน้าตาเหมือนเราแบบพฤติกรรมเราที่ทำอยู่ปัจจุบันเป็นความจริงใจด้วยเนื้อของเราค่ะเพราะนั้นดีไซน์รูปแบบนะคะคุณครูคะกลับไปบ้าน ดีไซน์หมายถึงฝึก รูปแบบการทำ encouragement แบบเรา ถ้าอย่างแขกถ้าเห็นคุณยายมันคนนึงมาแล้วก็แบบทำอย่างที่แขกอยากให้ทำแขกจะบอกอุ้ยคุณยายขอบคุณมากแขกชอบมาก นี่แขก คุณครูกลับไปบ้านไปฝึกนะคะซ้อมกับลูกก่อนนะซ้อมกับลูกลูกเราก็ควรได้รับการ encouragement นะคะลูกทราบไปก่อนลูกเราก็ควรได้รับพ่อแม่เราก็ควรได้รับคนรอบข้างควรได้รับค่ะซ้อมกับที่บ้านค่ะ หลีกเลี่ยงคำว่าฉันเพราะว่าตั้งชื่อว่าฉันปั๊บมันจะเกณฑ์ของเรามันจะเชิงตำหนิมันจะเชิญเอาเกณฑ์ของเราไปวัดมาตรฐานคนอื่นหลีกเลี่ยงค่ะหลีกเลี่ยงขึ้นไปต้นประโยคคำว่าฉันค่ะ ไม่เน้นเรื่องปัญหานะคะไม่เอาปัญหาขึ้นมาคุยกันก่อนเพราะนั้นการพูดชื่นชมต้องไม่เอาปัญหาขึ้นมาคุยกันค่ะ ข้อ3คือต้องหาจุดแข็งจุดนั้นให้ได้นะคะว่าเขาทำแบบนั้นหุยคุณป้า ฟังครั้งเดียวเลยแล้วเข้าใจได้แล้วรอบหน้าทำได้เลยนะอู้ที่สุด เพราะนั้นควรมีจุดแข็งแนบใน encouragement นะคะไม่ชื่นชมกันเฉยๆเรื่องแง่ลบเนี่ยเปลี่ยนเป็นบวกให้หมดค่ะเพราะนั้นที่เน้นย้ำคือชื่นชมไม่เหมือนชมเชย encouragement ไปซ้อมที่บ้านไปซ้อมที่บ้านแล้วก็ใช้กับผู้สูงอายุทำไมผู้สูงอายุไม่มีสระอูเนี่ยมาค่ะ รู้สึกเหมือนพูดคนเดียวมีใครอยาก feedback คีย์มาได้นะคะเป็นคนขี้เหงา เหมือนคุยคนเดียวค่ะ แขกถัดไปแขกให้ดูเลเวลค่ะเลเวลของการผลลัพธ์ที่เราอยากได้ในกลุ่มคนไม่ป่วย ถ้าเราบอกเรื่องการดูแลสุขภาพในผู้สูงอายุในกลุ่มไม่ป่วยเราใช้คำว่า self care ค่ะ self care การดูแลในผู้สูงอายุการดูแลสุขภาพในผู้สูงอายุบอกเลยอีตัวองค์การอนามัยโลกเนี่ยค่ะเขาให้คำนิยามนี้ไว้ว่าการกระทำของบุคคลที่ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์แก่สุขภาพของตน จะป้องกันโรคจะดูแลให้สุขภาพดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลักง่ายๆค่ะคนแก่หนึ่งคนที่จะเรียกคนแก่ไม่สุภาพเรียกผู้สูงอายุหนึ่งคนที่จะมี self care ดีเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนข้อหนึ่งค่ะ ต้องรู้เนาะว่าความเสื่อมของร่างกายมันเกิดโรคต้องมีการตรวจรับสุขภาพการตรวจสุขภาพอยู่เสมอค่ะมีการทำกิจกรรมอะไรก็แต่ที่ส่งเสริมกิจกรรมทางกายเช่นเรื่องการกินอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายการหลีกเลี่ยงของหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำลายสุขภาพเช่นมันเป็นสากลทั่วโลกเรื่องการสูบบุหรี่และการดื่มเหล้าเป็นการทำลายสุขภาพเพราะนั้นคนผู้สูงอายุหนึ่งคนที่มี self care ดี ต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะเพราะนั้นจะเป็นเครื่องมือของคุณครูไปเอาไปวัดค่ะคนแก่หนึ่งผู้สูงอายุที่เราดูแลหนึ่งคนถ้าคนไหนทำอย่างนี้ได้ดีในกลุ่มคนที่ไม่เป็นโรคถือว่าเป็นกลุ่มที่มี self care ดีค่ะดีถ้าเรื่อง self management ค่ะแขกตัวนี้สำหรับคนที่เป็นคนผู้สูงอายุเนื่องจากเราจะเจอทั้งผู้สูงอายุที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุที่เป็นโรคค่ะเราจะใช้คำว่า self management แทน self care มันจะซับซ้อนกว่า ด้วยความหมายคือความสามารถของบุคคลในการจัดการกับอาการของโรคค่ะ ผลกระทบของโรคที่เกิดกับกายและใจ และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้มันสอดคล้องกับ ภาวะเจ็บป่วยนั้นได้เช่นไปหาหมอตามที่หมอสั่งและกินยาอย่างถูกต้องไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเจ็บป่วยถือว่าเป็นคนที่มีการจัดการตนเองได้ดี เพราะฉะนั้นเราสองระดับนะคะถ้าเราจะดูคนแก่สองระดับ แขกมีอีกสัก50สไลด์แขกขออนุญาตรีบนิดนึงนะคะเพราะเรามีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมง อันนี้การบ้านที่เราทำเราบอกว่าทุกทฤษฎีของการเรียนรู้ค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเครื่องมืออันหนึ่งที่ทำให้เกิดการจัดการตนเองและ self care ได้ดีเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการประเมินค่ะการตั้งเป้าค่ะการเขียนแผนค่ะการฝึกทักษะการแก้ปัญหาค่ะการกำกับติดตาม มีอิทธิพลในการทำให้เกิด ทักษะเหล่านั้นทั้งสิ้นแต่แขกเลือกสอน2อันค่ะ Goal Setting กับ Action Planning ค่ะการบ้านที่เราไปทำมาหลายท่านพอทำแล้วอาจจะ เข้าใจมากกว่า หลักการก็คือ เมื่อไหร่เขียนแผนเมื่อไหร่เขียนเป้าค่ะเป็นไปตามแผนทำตามแผนตาม ติดกับมันไว้นะคะทำตามเป้าตามแผนไว้ แล้วถ้ามันไม่ work หมายถึงว่ามันไม่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันเอามาปรับกันใหม่เขียนกันใหม่ค่ะแต่ต้องคงตามแผนจนกว่าจะถึงเป้านั้น คือต้องผ่านการประเมินและปรับปรุงแผนเป็นระยะนะคะขั้นตอนเป็นแบบนั้นค่ะเอามาลองดูค่ะถามว่าแผนเครื่องมือในการตั้งเป้าหมายของคนเนี่ย มีเยอะมากเลยค่ะ มีหลายอันที่เขาฮิตกันเช่น OKR vision อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการตั้งเป้าทั้งสิ้นแขกเลือกอันที่ง่ายที่สุดแล้วถือว่าอาจคุณครูทุกท่านอาจจะคุ้นชินกับมันเพราะฉะนั้นเรามาคุยให้มันเป็นไปทางทิศทางเดียวกันเราใช้ SMART Goal ค่ะมันจะประกอบด้วย SMART ค่ะแต่ละตัวหมายความว่ายังไงอ่ะมาค่ะ เหมือนเราจะเสร็จภายใน15 นาทีนี้ค่ะมาเราจะบอกว่าอ่ะ Goal Setting ตัว SMART Goal มันจะประกอบด้วยตัวอักษร5ตัวที่เป็นตัวแทนตัวเต็มภาษาอังกฤษ5ตัวโดยมีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ S มาจาก specific ค่ะแผนนั้นต้องชัด เจาะจงค่ะเจาะจงหมายความว่าไงเลือกแผนที่เล็กที่สุดค่ะ ที่คิดว่ามันชัดแล้วมันตรงกับเขาแต่ก่อนจะได้ที่มาของเป้าเนี่ยนะคะ มันควรเป็นเป้าเราหรือเป้าผู้สูงอายุ เราเบื่อการอยู่คนเดียวอาจารย์คะคีมาค่ะ เป้าเราหรือเป้าผู้สูงอายุเอาเป้าใครดี มาค่ะคีมาแล้วยังไม่มีใครคีมา เป้าเราหรือเป้าผู้สูงอายุดี เป้าใครดี เฮ้ยเราเป็นคนสอนเราควรจะเป็นเป้าเราไหม เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเรื่องของแกเราเป็นคนเป้าแกดีอะไรเงี้ยเป้าใครดีคะให้คีมา เป้ามีคนตอบเป้าเราด้วยน้ำตาจะไหล เป้าเราค่ะอาจารย์คะ เสียใจแขกเสียใจ อาจารย์คะเป้าร่วมค่ะ เป้าร่วมถ้าไม่มีเราซะเลยก็ไม่ได้ไม่มีผู้สูงอายุเลยไม่ได้ให้ใช้เป้าร่วมนะคะให้ใช้เป้าร่วมคือมาคุยกันก่อน อาจารย์คะเวลากุศโลบายเวลากุศโลบายอยากสอดเป้าเราไปที่ป้ายใต้เป้าเขาเอาเป้าแกก่อนเชื่อไหมว่าเป้าคนผู้สูงอายุที่เวลามาหาเรามันจะไม่เป็นแบบ เป้าอย่างที่เราอยากเห็นแล้วค่ะแกจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าแกจะสอบได้9 เต็ม 10เนี่ยไม่มีแน่ๆแกจะไม่ตั้งเป้าแน่ๆว่าแกจะคุมความดันได้ไม่มีค่ะ แกจะไม่ตั้งเป้าว่าแกจะคุมน้ำตาลได้เชื่อเถอะไม่มี เป้าแกจะเป็นประมาณเหมือน อยากแข็งแรงจนกว่าลูกชายจะบวชน่ะครู ถ้าเป็นคนเป็นเบาหวานอุ้ยหมอพยาบาลตั้งเป้าไปเถอะ150มิลลิกรัมนะคะทุกครั้งที่มาตรวจน้ำตาอะไรเงี้ยเชื่อเถอะว่าคนไข้ไม่คิดนั้นเลยมีคนไข้คนหนึ่งที่แขกเจอแล้วคุยเป้าเขาแปลกที่แบบน่าสนใจความที่เขาเป็นเบาหวานแล้วคนข้างบ้านเขา เป็นคนแก่ที่เป็นเบาหวานแล้วถูกตัดนิ้วไปเรื่อยๆนิ้วนี้เสียมันดำไปหมอก็ตัดไปนิ้วนึง พออันนี้ยังไม่หายเลยยังดำต่อหมอก็ตัดอีกนิ้วนึงจนแกตายตอนที่เหลือนิ้วไม่กี่นิ้วอะ เชื่อไหมว่าแกตั้งเป้าว่า แกจะอยู่จนตายโดยที่นิ้วครบ เราไม่คิดถึงเนาะเราไม่คิดถึงอย่างนั้นแต่แขกจะมองว่าเวลาที่แกบอกอย่างนี้ปั๊บยึดเป้าแกเลยนะ ยึดเป้าเลยคนเป็นเบาหวานประเภทไหนที่จะยังนิ้วครบอยู่ให้ข้อมูลไปเลย แผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรน้ำตาลสูง การไม่ได้ดูแลส่วนปลายที่เลือดไปเลี้ยงไม่ดีเพราะฉะนั้น ทำให้ไม่เป็นแผล ทำให้น้ำตาลต่ำ นิ้วจะครบ ซึ่งจริงๆไอ้เป้าน้ำตาลต่ำเป้าเราใช่ไหม แต่ไปสอดใต้เป้าเขาค่ะสอดใต้เป้าเขาแล้วใช้ความรู้เราสอดเข้าไปกระบวนการเราความรู้เราสอดเข้าไปใต้เป้าแกจะทำ เพราะฉะนั้นใช้เป้าร่วมค่ะเป้าร่วมแบบมี ความสามารถศิลปะขั้นสูง นะเอาเป้ารับร่วมค่ะ ยังเป้าครูเยอะมากเลยเสียใจ ที่มีคนถามว่าอาจารย์เหงื่อตกเพราะเป้าเราใช่ไหมคะถูกค่ะเสียใจว่าสอนไปตั้งเยอะเป็นเป้าเราเป้าร่วมนะคะเป้าคนไข้เป็นหลักค่ะเป้าผู้สูงอายุเป็นหลักเอาแบบนั้นนะคะมา แขกแต้มเรื่อง goal setting ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีเวลาเผื่อจะมีคำถามกันสักนิดหน่อยค่ะ goal setting ค่ะอันที่ M เป็นวัดผลได้ค่ะถึงบอกว่าต้องวัดได้นะ เช่น ลดลง1นิ้วลดลง3กิโล ค่าน้ำตาลดีขึ้น หรือถ้าเป็นคุณครูเก่งเรื่องวัดผลจะวัดผลเรื่องทักษะเรื่องความรู้อะไรเงี้ยตั้งเป็นเลขที่วัดได้ค่ะ attainable ค่ะ อย่าไปตั้งเป้าอะไรมหัศจรรย์ค่ะถ้าเป็นแขกแขกบอกอยากลดน้ำหนักแขกอยากลด20โลใน2เดือน เป็นไปไม่ได้ ให้อยู่ในฐานแห่งวิสัยที่ทำได้จริงค่ะมันจะไปสอดคล้องกับ realistic ด้วยต้องทำได้ด้วยนะคะวิทำได้ในเป็นคนคนนั้นทำได้ด้วยนะเพราะการเน้นเป้าเป็นเรื่องของรายบุคคลเลยนะคะ อาจารย์อาจจะต้องไปเรื่องของทำรายบุคคล นี่ค่ะกำหนดเวลาแน่นอนในการบ้านเราก็จะบอกว่าเริ่มเมื่อไหร่คะ สิ้นสุดเมื่อไหร่คะมีคนหนึ่งตอบน่าสนใจมากอ๋อไม่มีวันสิ้นสุดค่ะจะทำพฤติกรรมดีๆอย่างนี้ไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยบอกเขาว่าลองสักช่วงหนึ่งเราจะได้วัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะคะ วิธีการทำ เราไปสอดกับสุขภาวะในสไลด์แรกๆจำได้ไหม องค์ประกอบมันคือกายใจและจิตวิญญาณหรือปัญญา เป็นไกด์อาจารย์เวลาจะไปคุยกับผู้สูงอายุ คุยกับเขาแต่ไม่ต้องบอกเขาอย่างนี้นะ แต่ทำให้มันเรานึกถึงภาพอย่างนี้ออก ถ้าเขาตั้งเป้าเรื่องกายหน้าตามันจะเป็นอะไรบ้าง ลดน้ำหนักเดินเร็ว 30 นาทีต่อวันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายการใช้กิจกรรมทางกายนะคะ กินอาหารวันละ 1,300 แคลอรี่ กินข้าวกล้องอันนี้เป็นเรื่องของส่วนของกาย ส่วนของใจเช่น มีการทวนสถานะทางอารมณ์ มีการเช็คเลยว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไงไปทางไหน ฝึกให้อภัยตัวเองและผู้อื่นนอนอ่านนิยาย อันนี้เป็นกิจกรรมผ่อนคลายค่ะ กอดแม่ทุกครั้ง อันนี้เป็นเรื่องของจิตใจค่ะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าที่เราผูกโยงกับศาสนา หรือว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่เราผูกโยงด้วยค่ะ หรือเรื่องเสริมปัญญาค่ะเป็นเช่นสวดมนต์ก่อนนอนใส่บาตรทุกวันพระไปเชงเม้งทุกปีอะไรเงี้ยไปมัสยิดทุกวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ยตั้งเป็นเป้าได้ค่ะ เราเอาเป้าเล็กๆของบางเรื่องบางราวด้วยฐานคิดที่ว่าเขาทำได้หนึ่งเรื่อง มันจะไปสอดกับ self efficacy คนที่เคยทำได้ มักจะทำได้และมั่นใจว่าทำได้ หน้าตามันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นี่นะสไลด์แขกดาวน์โหลดให้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นอันที่เราทำเป็นการบ้านค่ะอันที่เราทำแขกให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่ทำการบ้าน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ <laughs> ค่ะ แผนของฉันค่ะ เป้าหมายค่ะ เวลาเป้าหมายเป้าชัดๆค่ะ วัดได้เนาะทำได้เราบอกแขกบอกว่าจะลดน้ำหนัก5กิโล5กิโลกรัม ระยะยาวเนี่ยนะแขกมองว่าการกินแป้ง ส่งผลให้น้ำตาลในร่างกายสูงค่ะ แล้วก็เพิ่มการสะสมของไขมันค่ะ แขกเลยบอกว่าแขกจะลดคาร์โบไฮเดรตค่ะ ระยะสั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยแผนสั้นๆชัดๆแขกจะทำอะไร บอกกินผักสดเพิ่มวันละครึ่งกิโลกรมอนามัยแนะนำให้กิน400กรัมต่อวันค่ะ แขกบอกแขกกินครึ่งกิโล วิธีการทำให้ได้ดังแบบต่อไปนั้น แขกทำแบบนี้ แผนอันที่หนึ่งเอาหาผักมาเลยไม่ว่าจะซื้อจะมากองที่บ้านไว้ แล้วแบ่งกินให้ได้3มื้อในอาหารนั้น แขกก็จะรู้ว่าแขกจะได้กินผักแน่ๆครึ่งกิโล ถ้ากินหมด และหลักการลดแป้งแขกคือบอกกินผักกับข้าวกินผักก่อนทำไมคีผิดเนี่ย กินผักก่อนค่ะ แล้วไม่อิ่มก็กินข้าวตาม นี่แผนจะชัดนึกภาพออกใช่ไหมว่าคนคิดแผนได้ขนาดนี้จะทำค่ะ เริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่ทำแผนอย่างน้อย5อาทิตย์ต่อวัน เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์แขกต้องไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยคุมอาจจะไม่ได้อย่างนี้ค่ะ แล้วแขกให้ระดับความมั่นใจของตัวเองเลยสัก7ค่ะ คุณครูเห็นแผนอย่างนี้มั่นใจไหมว่าแขกทำได้ มั่นใจไหม ถ้ามีผู้สูงอายุสักคนหนึ่งที่เราสอนที่เราดูแลอยู่เดินมาบอกแผนอย่างนี้ มั่นใจไหมว่าแกทำได้ ระดับหนึ่งค่ะ คอยตามดูเอา คอยกระตุ้นอยู่เสมอ คอย encouragement เป็นระยะค่ะ จะได้เกิดผลแบบนั้นค่ะ สรุปค่ะสรุปแขกจะมีเวลาสำหรับการพูดคุยนานไปไหมเนี่ย40-20 นาที ค่ะ สรุปค่ะสรุปขั้นตอนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะของผู้สูงอายุที่เรากำลังจะดูค่ะ เลือกพฤติกรรมเล็กๆที่เป็นไปได้เห็นผลชัดๆเพราะเราหวังว่าการทำสำเร็จหนึ่งแผนจะส่งผลไปถึงแผนอื่นๆเลือกง่ายที่สุดเลยค่ะ เอามาตั้งเป็นเป้า ต้องนั่งคุยกับแกนะคะรายคนบอกแล้วเรื่องเครื่องมือตั้งเป้าเป็นเรื่องของการใช้รายบุคคลค่ะ แล้วมาช่วยกันกำหนดเป้า กำหนดแผนเพราะความสามารถของผู้สูงอายุต่างกันบางคนอ่านหนังสือไม่ได้ บางคนมองไม่เห็นแล้วแว่นไม่ได้เอามาต่อให้อ่านได้ก็มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะบางคนมีโรคบางคนไม่มีโรคเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เห็นว่าเราสนใจแกเป็นพิเศษด้วยการคุยกับแกเฉพาะ แล้วก็มากำหนดเป้าแล้วก็แผนร่วมกันเชื่อเถอะเปลี่ยน ค่ะ พร้อมกันนัดหมายเลยนะคะพร้อมกับประเมินเลยว่ามันหน้าตาจะเป็นยังไงเอาอย่างนี้เนาะ ไหนคุณป้าตั้งไว้3 เดือน เอาลดลง1 นิ้วอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้วันนั้นเราลองวัดเอวกันไหม พอดีเรียนมาจากคุณหมอสุภัตราเขาบอกเลยว่า เอวคนเรามันไม่ควรเกินส่วนสูงหาร2นี่ค่ะ มันเกินไป15 เซนนี้สมมติ15 เซน แล้วบอกแกว่าแกบอกว่าเอาแกตั้งที่5 เซนก่อน3 เดือนอะไรเงี้ย3 เดือนเราจะมาวัดการนัดหมายกันให้แน่นอน และที่สำคัญให้กลับแกเวลาทำแผนเสร็จปั๊บให้แกไปดื่มด่ำกับแผนแกก่อนนะ ให้เข้าใจเห็นมันชัดค่ะเสร็จแล้ววิธีการ commitment ค่ะเวลาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขามองว่าสำคัญมากถือแผนมาหาคุณครูค่ะเพื่อบอกว่าครูคะ ป้าจะทำแบบนี้นะ คุณครูมีหน้าที่ทำอะไร encouragement ค่ะ โอ้ป้า ทำมาได้ตั้งเยอะแล้วเรื่องแค่นี้สิวๆเลยทำได้แน่ๆค่ะแล้วก็รับสำเนากลับไปติดฝาบ้านเลยค่ะ แกจะทำ